รวบนักค้ายาบ้าในพื้นที่จังหวัดสตูล ยิงตำรวจตชด.บาดเจ็บสาหัส พบประวัติโชกโชน กองปราบปรามร่วมกันกับทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.จับกุมนายอามีน หรือมิน อายุ 27 ปี ฐานร่วมกันจำหน่ายยาเสพติดและมีไว้ในครอบครอง ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงาน พยายามฆ่าเจ้าพนักงาน มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง โดยไม่ได้รับอนุญาต โดยจับกุมได้ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาภายหลังทางเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด. 436 ปฏิบัติการล่อซื้อยาเสพติดจากกลุ่มผู้ค้ายาเสพติดในพื้นที่ของจังหวัดสตูล โดยขณะปฏิบัติการคนร้ายไหวตัว และใช้อาวุธปืนยิงใส่ทางเจ้าหน้าที่ได้รับบาดเจ็บสาหัส จากนั้นคนร้ายทั้งสองได้ทิ้งยาบ้าจำนวน 2,000 เม็ดและหลบหนีไป ทั้งนี้จากการสอบสวนทราบชื่อคนร้ายที่ร่วมกันก่อเหตุ คือนายสุรพงษ์หรือบีเดน อายุ 25 ปี โดยมีนายอามินเป็นผู้ร่วมก่อเหตุ กระทั่งตำรวจสอบสวนทราบว่านายอามินหลบหนีมากบดานอยู่ในพื้นที่ของจังหวัดสงขลา จึงมีการเข้าจับกุมได้ โดยจะติดตามจับกุมตัวนายสุรพงษ์ที่ยังคงหลบหนีมาดำเนินคดีโดยเร็วที่สุด จากการสอบสวนนายอามินให้การปฏิเสธ โดยบอกว่าตนเองไม่มีส่วนรู้เห็นกับนายสุรพงษ์ทั้งในเรื่องของการค้ายา และการพยายามฆ่าเจ้าพนักงาน โดยก่อนเกิดเหตุนายสุรพงษ์ได้มาหาตนที่บ้าน และได้วานให้ตนเองนั้นขับรถจักรยานยนต์ไปทำธุระที่บริเวณจุดเกิดเหตุ โดยนายสุรพงษ์ยิงเจ้าหน้าที่ตำรวจ และตนเองถือว่าตกกระไดพลอยโจร จึงได้หลบหนีไปพร้อมกัน จากการตรวจสอบประวัติของนายอามีนและนายสุรพงษ์พบว่าทั้งสองเป็นเพื่อนสนิทกัน มีประวัติร่วมกันกับพวก ก่อเหตุทำร้ายร่างกาย ชิงทรัพย์ ปล้นทรัพย์ในพื้นที่ของจังหวัดสตูล และเคยถูกจับกุมดำเนินคดี และต้องโทษด้วยกันหลายคดี ซึ่งทั้งสองมีประวัติในเรื่องของการก่อเหตุอย่างโชกโชน